โอเค กินดิ
Okay.
Links oder rechts?
Links.
Okay. Was ist das hier? Was ist das hier?
Ein Plan.
สี่ทุ่มครึ่งแล้วเหลืออีกชั่วโมงหนึ่งยายห้าทุ่มครึ่งขึ้นเครื่องห้าทุ่มครึ่ง รอ
Cabin crew, safety check at your stations.
รอกระเป๋านะคะ รอกระเป๋า เครื่องลง หกโมงเพื่อนๆเอ้ย กระเป๋าไม่มา รออีกชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าเขาประกาศเมื่อกี้ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง กระเป๋าถึงจะมา เขาบอกว่าออกไปหาอะไรกินก่อน แม่ยายจะทำทันรถไฟเปล่า รถไฟก็ต้อง เอ่อออกเก้าโมง อันนี้หกโมง เจ็ดโมง แปดโมง โอ้กว่าจะมา ทันหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้หกโมงสี่สิบแล้ว เจ็ดโมงสี่สิบรอรถไฟนะคะ รถไฟมาเก้าโมง ก็นั่งรอไป เออ หนาวอยู่นะคะเนี่ยขนาดอยู่ หนาวอยู่นะ รอรถไฟ เพื่อนๆเอาเสื้อมาใส่อีกตัวหนึ่งละ หนาว หนาว
Meine Damen und Herren, am Gleis Rüsselsheim via Frankfurt departure eight forty-four A M. Delayed by about eight forty-four A M. Caution, the train is arriving.
Abfahrt acht Uhr siebenundfünfzig von Gleis I C E fünfzehn siebenundfünfzig nach Dresden Hauptbahnhof über Frankfurt Hauptbahnhof, Abfahrt neun Uhr zwei von Gleis vier. I C E sechshundertvierzehn nach Hamburg Hauptbahnhof.
ตอนนี้อยู่ในรถไฟนะคะ ขยะนะเนี่ย เอาขยะมากอง
Thank you for choosing Deutsche Bahn today. Take care and goodbye.
เอาขยะมากองไว้เป็นภูเขาเลย รอรถไฟอีกต่อหนึ่ง ปีนี้ปีนี้นั่งเครื่องบินสายตรง ไม่ต้องต่อ แต่ว่ามาต่อรถไฟก็ต่อแค่ต่อเดียว บางทีต่อสองรอบสามรอบ ต่อรถบัสอีก ต่อรถ โอ้ สารพัด อันนี้ต่อรถ อันนี้ไปสักอีกชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ให้ข้างบ้านมารับนะคะ นี่อยู่ที่ไลป์ซิกนะคะ นี่นะคะ รถไฟอีกต่อหนึ่ง นั่งไปอีกหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ให้ข้างบ้านมารับนะคะ ออกจากบ้าน ออกจากบ้าน ไอ้อะไรนะ ไม่ได้บิน บินตอนเที่ยงคืนนะคะ ไม่เกี่ยวกับออกจากบ้านเนาะ เดี๋ยวยายมาทำคลิปเล่าให้ฟังอีกทีนะ บินตอนเที่ยงคืน ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งบ้านเรานะคะ แต่ยังไม่ถึงบ้าน อีกประมาณชั่วโมงกว่า ถึงจะถึงบ้าน บ่าย บ่ายโมง บ่ายโมงกว่า ตอนนี้บ้านเราก็ทุ่มกว่า ห่างกันหกชั่วโมง เดี๋ยวไปลงแล้วก็โทร โทร โทรบอกข้างบ้านแล้วแหละ ให้เขามารับ โอ้ย ดู ยายไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่แรก โอ้โห เพื่อนๆ ยาวเหยียดเลย ไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่แรก ดู ดู ดู
Nächster Halt:
ดู
Leipzig Engelsdorf.
ไอ้สีขาวๆนั่นน่ะ
Ausstieg rechts.
โอ้โห นะ ยาวมากเลย เหมือนบ้านเมืองร้างเลยนะเพื่อนๆเนาะ ใบไม้ยังไม่ ยังไม่ร้อน ยังไม่เปลี่ยน ยังไม่ไอ้นั่น ยังไม่ออกใบ ฝนตกเพื่อนๆหนาวก็หนาว ฝนตกนิดนึง ใกล้จะถึงแล้ว อีกประมาณสามสิบนาที เสร็จสรรพน่าจะถึงบ้าน ลงรถข้างบ้านมารับ โอ้ เกิน เกินสามสิบนาที น่าจะเกิน เออ จากบ้านไป ไอ้ข้างบ้านมารับก็ประมาณสามสิบนาทีแล้วแหละ ไปบ้านอะ ลง ลงรถไฟน่าจะบ่ายสอง บ่ายสองกับสองทุ่มบ้านเรา แล้วก็ข้างบ้านมารับไปอีกสาม ประมาณสามสิบนาที ก็น่าจะสองทุ่มครึ่งบ้านเรา โอ้โห เดินทางทรหด เนี่ยขนาดบินตรงนะ แล้วก็ต่อรถไฟแค่อันเดียวนะ บางทีต่อสองรอบสามรอบ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะ นี่ ปีนี้ดอกไอ้นั่นยังไม่ กำลังเริ่มกำลังเริ่มดู ยายขุดออกหมดมันยังมาอีกนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะคะ